สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ้าวพบพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องมื้อนี้ชาวทุ่งสิเฮ็ดหยังนะครับ <coughs> นะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังกับภาพพี่น้องเฮ็ดแล้วนะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่หมักนะพี่น้องนะ ปุ๋ยขี้ไก่แกบไอ้ที่รีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ใส่กรดซิลิคอนใส่ไอ้ หินฟอสเฟตแล้วบ้านี้ นะครับขวัญใจชาวทุ่งจะพาพี่น้องมาปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินนะพี่น้องนะ นะครับเป็น นี่นะครับ นางเอกว่าเจ้าเอาหอมใหญ่ไปกินแน่ท่านปรากฏว่ากินบ่ท่านพี่น้องงอกแซวเลย นะครับงอกซะเลยเนี่ยนะครับก็เลยจะปลูกไว้เนาะ แต่ก็จะปลูกขวัญใจชาวทุ่งจะทดสอบ ปุ๋ยขี้ไก่หมักกับดินร่วนนะครับใส่เตรียมใส่ไอ้ไอ้ ไอ้ กระถางยางรถไว้แล้วใส่กระบะยางรถไว้แล้วนะครับเนี่ย เป็น หอมหัวใหญ่นะครับพี่น้องนะครับกินบ่ทัน อย่างงอกแห้งแล้วนะครับเนื่องจากเขามี หัวเขาสะสมอาหารได้พี่น้องเมื่อสะสมอาหารแล้วนะครับถึงเวลางอกเขาก็จะงอกนะครับ ก็จะสะสมก็เลยจะปลูกเพื่อกินต้นเขานะครับ ได้หอมหัวใหญ่มาประมาณสิบกว่าหัวนี่แหละพี่น้องนะครับกินบ่ทันนะพี่น้องเนาะ นะครับไปกินเบิดนี่โทษๆนอนบ่ได้แน่ๆ <laughs> นะครับครับ กระเทียมกระเทียมกับนางเอกไข่มากงอกทันทีเลยพี่น้องนะอยากงอกแห้งแล้ว นะครับก็เลยจะปลูกไว้เพื่อใส่ใส่ใบเขากินเป็นผักเนาะอ่ะมื่อนี้ขวัญใจชาวทุ่งสวนพี่สวนน้องมาปลูกผักสวนครัวกันนะครับแต่ก่อนอื่นต้องปรุงดินก่อนนะพี่น้องนะนะครับ ปรุงดินก่อนโดยใช้ขี้ไก่หมักนะครับขี้ไก่แกบที่หมักไว้นี่ละ นะครับผสมลงไป ผสมหลายก็บ่เป็นอย่างนั้นพี่น้องเด้อเนื่องจาก ทุกอย่างผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะไม่มีปัญหาเดี๋ยวถ้าจะคลุกเข้ากันทีนึงแล้วก็ลดด้วยน้ำนะครับ นะถ้าจะปลูกหอม นะครับ อ่ะขออนุญาตผสมบัด จกเหียนเขาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ ขี้ไก่แกบกับดินล้วนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมันสิงามบ่ขี้ไก่หมักกับอันกรดซิลิคอน ที่เป็นจะได้พืชผักเฮา ผสมกับดินล้วนเนาะพี่น้องเนาะ คือดินทั่วไปละเขาใจแซ่ทุ่งขุดเอาอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ขุดเอาอยู่ใต้ต้นไม้ อ่ะโอเคพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหดน้ำเจ้าหน้าให้เจ้าปลูก เดี๋ยวขออนุญาตผสมมันกระถางที่สองเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันจะสะนะครับ ครับหลังจากผสมเรียบร้อยแล้วครับผมรดน้ำมันเนี่ย รดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ง่ายขึ้นควนอยู่ บ่เปียกง่ายเลยพี่น้องนะครับต้องลดชุ่มๆเลยนะครับ ชุ่มๆไปเลย ปล่อยใส่จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนื่องจากว่า ทุกอย่างแห้ง นะครับแห้งง่ายผงเลยก็เลยให้มันอุ้มน้ำจังหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งเฮาปลูกบัดนี้ อ่ะครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเฮามาปลูกบัดนี้นะครับ อ่ะปลูกหอมมันแดงๆนี่ก็น่าพี่น้องนะเดี๋ยวกระเทียมเฮาใส่ที่หลังนะครับ หอมแดงนี่มันงอกแล้วปลูกได้เลย อืม อืมอันนี้บ่ทันงอกว่าจะกินซะ อันนี้บ่งอกกิน อันนี้งอกปลูก นะครับแล้วเราก็จะมีพืชเอ่อมีผักไว้ถ้ากินนะพี่น้องนะ ยามมีต้มมีแกงมีป่นมีหยังก็มาลีเอาใบมันนะครับหอมแดงใบก็กินได้ได้พี่น้องนะนะครับ กินรสชาติต่างๆก็คล้ายๆกันกับหอมแดงนั่นแหละนะครับ กินได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพียงแต่ว่ามันหัวใหญ่เสีย นะครับอันนี้คนใจเสาทุ่งปลูกจะกินไปนางเอกว่าคันเจ้ากินบ่ท่านเจ้าก็ปลูกไว้โลดว่าท่าน นะครับก็เลย เสือนางเอกเนาะนางเอกนอนอยู่ทุ่งบ่เด้เขาบ่ได้มาปลูกให้กินที่บาทนี่ ปลูกกินเองพี่น้อง หอมแบงโอ้หอม โอ้เดี๋ยวสองหัวพอก็ใส่กินหัวแล้วพี่น้องปลูก ใส่ใส่อีกใส่นี่เนาะ แทรกด้วยกระเทียมจากต้นหนึ่งสองต้นกันสองห่างๆนี่สิงำกันใช่ป่ะ อ่ะ หอมแดงได้แล้วมากระเทียมต่อพี่น้องมาเนี่ย ปลูกกระเทียมต่อนะครับ นี่ละ เทเลย ขึ้นหน่อยเถอะบ่ล่ะ เสียงห้างนะเนาะเอาปลูกไว้ถ้ากินใบพี่น้องนะครับ ไว้เฮ็ดผักเอิ้นผักเทียม บ้านเราเอิ้นผักเทียมนะฮะ นะครับ เดี๋ยว มันมีหลายกระถางอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวก็จะชอบทุ่งจะหาผักมาวางไว้เรื่อยๆเนาะเฮ็ดเป็นมุมผักสวนครัวนะครับ ทำเป็นมุมผักสวนครัว ไปถึงกินคืออยู่ไก่อะไรได้ยินบ่ล่ะ อ่ะพี่น้องทำเป็นมุมผักสวนครัวไปกินเนาะนะครับ นี่นี่กระดาษ เดี๋ยวเขาก็จะงอกกันเลยโอ้หัวใหญ่เลย ใหญ่กระปุก นะครับเป็นกระเทียมนะพี่น้องเนาะใบเขากินกับตำมะฮุ่งคักได้พี่น้องนะครับ กับตำมะฮุ่งกับลาบกับปน ก็ให้มีเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกกินเองลดค่าใช้จ่าย นะครับกินบ่ท่านปลูกเนาะ เอาหัวลงซะละ นะครับ เป็นกระเทียม เทียมบ้านเฮาเนี่ยแหละนะครับ หัวนี่ฟอแล้ว หัวนี่ก็ฟอแล้ว อ่อนเถอะบุละอ่ะหัวได้บ่ฟอปลูก หัวฟอทิม พี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ใหญ่เนาะเอา อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวสองหัวพ่อกระเทิน ต้องใช้ โมเมนต์ปลูกเลย ลงนี้ก็ได้ฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับกระเทียมนะกระเทียม กับ ผักหอมแดงนะครับเป็นหอมแดง อ่ะ นะครับหดน้ำเจ้าหน่อยป่ะนี่พี่น้อง มีหอมปีด เหลือไต อยู่ข้างอันนี้หดไหมจังเลย อ่ะหดข้างไรเดี๋ยวเน่า เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผักเทียม ใช่ละ อ่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะได้สองแปลงมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจะทยอยหามาปลูกไปเรื่อยๆนะนะครับ นะครับเดี๋ยวเตรียมกระถางไว้หลายอยู่พี่ หลายกระถางอยู่นะครับ นะครับหลายกระถางอยู่ นะครับเดี๋ยวจะ อ่ะหาเดี๋ยวจะหามาปลูกน้องพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นผัก หอมเปรย์นี่นี่หอมเปรย์ไปนี่พี่น้องนี่นะครับ มันอยู่ใต้เดี๋ยวจะจิ้มกระถางหอมเปรย์สะระแหน่อ่าผัก อ่าหอมป้อมครับผักซี่นะครับพอได้กินเนาะในช่วงที่เฮามีปุ๋ยอยู่นี่นะครับ มีปุ๋ยจากไก่ มูลไก่หมักนี่นะครับก็สามารถปลูกได้เลยนะครับดินนะเอาใส่ก็ได้ดอกนะครับแล้วข้อสำคัญเฮาผสมปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดนี่แหละนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าได้ปลูกผักอย่างอีกเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยหมักนะครับที่เฮาหมักเองเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งไปพร้อมกันว่ามันสิงามส่ำใด ใส่ สูตรผสม <coughs> ซิลิคอนสูตรผสมฟอสเฟตเข้าไปแล้วปุ๋ยหมักจะเป็นปุ๋ยหมักคุณภาพสูงคือ จังโฆษณาไปบ่คือสิโม้ซื่อๆเดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เขาด้วยพี่น้องเด้อกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ มื้อนี้บ่ได้พาเฮ็ดปุ๋ยบ่ได้พาหยังแต่พาปลูกผักโดยใส่ปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องนะครับอ่ะเหลือหลายกระถางอยู่เนาะนะครับกระถางเปล่าๆนะครับแต่ก่อนนางเอกเราอยู่เราปลูกเต็มเบิดบัดนี้เราไปอยู่โคกหนองนาแล้ว นะครับปลูกกินเองตัวบัดนี้อยู่ผู้เดียว เนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องหอมงามเราจะมารีวิวกันอีกนะครับสวัสดีครับผม